Hope Diamond หรือเพชรโฮปคือหนึ่งในอัญมณีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงามและคำสาปมานานนับศตวรรษ เพชรเม็ดนี้มีน้ำหนักถึง 45.52 กะรัต หรือ 9.10 กรัม แม้ว่าจะมีสีน้ำเงินอมเทาสวยงามเนื่องจากมีธาตุโบรอนและไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบในเนื้อเพชร มันจึงเรืองแสงสีแดงโชติช่วงในความมืดได้ชั่วขณะหนึ่ง หลังจากได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตแม้ว่าคุณลักษณะบางประการของมัน สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่หลายคนยังเชื่อว่านี่คือสิ่งยืนยันความไม่ธรรมดาของอัญมณีอื้อฉาวอย่างเพชรโฮป ชองแบปติส ตาเวนิเย คือพ่อค้าอัญมณีและนักเดินทางชาวฝรั่งเศสผู้มั่งคั่ง ที่มีชีวิตอยู่ระหว่างปีคริสตศักราช 1605 ถึง 1689 การเดินทางของตาแวนิเย คือการผจญภัยบนเส้นทางแห่งอัญมณีและสิ่งของมีค่า ซึ่งเกิดจากความหลงใหลที่มีต่อบรรดาก้อนแร่เหล่านั้น และเขามักจะเขียนบันทึกการเดินทางของเขาไว้อย่างละเอียด ภายหลังจึงตีพิมพ์เป็นหนังสือเรื่อง Six Voyages แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้มีชื่อว่าโฮปแต่มันคือก้อนแร่ที่ยังไม่ได้ผ่านการเจียระไนที่หนักถึง 112 เศษ3ส่วน 16 กะรัตที่พ่อค้าชาวฝรั่งเศสนามว่าชองแบปติส ตาแวนิเย ซื้อมาจากเหมืองคอลเลอร์ ประเทศอินเดียเมื่อราวปี 1642 แต่ก็ไม่พบบันทึกที่มาที่ไปของมันที่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่าตาแวนิเยได้ก้อนแร่เพชรมาจากไหนกันแน่แม้แต่บันทึกของเขาก็ไม่ได้ระบุเจาะจงลงไป และด้วยความอาถรรพ์ของมันที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย ทำให้ร่ำลือกันว่าเขาซื้อเพชรดิบจากหัวขโมยที่ลักเอาอัญมณีประดับพระนลาฏหรือพระเนตรจากเทวรูปของเทวีสีดา อันเป็นองค์อวตารของพระนางลักษมี ชายาแห่งพระวิษณุภายในวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในอินเดีย ด้วยน้ำหนักและขนาดที่ใหญ่มากของมัน ตาแวนิเยจึงตัดก้อนแร่ออกเป็นสองก้อน แล้วนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส เมื่อปี 1668 บางบันทึกเล่าว่าเขาขายมันให้กับพระองค์ เนื่องจากในสมัยนั้นกระแสความนิยมอัญมณีเฟื่องฟูมากในราชสำนักยุโรป และเนื่องจากก้อนแร่ที่ตาแวนิเยแบ่งไว้ก่อนหน้ามีขนาดไม่เท่ากัน พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 จึงมีพระบัญชาให้ช่างฝีมือของราชสำนักจัดการเจียระไนเพชรทั้งสองก้อนออกเป็นขนาดใหญ่และขนาดเล็กหลายก้อน เพชรก้อนใหญ่ที่สุดเมื่อเจียระไนแล้วจึงนำไปประดับสายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งรู้จักกันในนาม Blue Diamond of the Crown หรือ French Blue ส่วนตาแวนิเยที่เมื่อส่งเพชรให้กับราชสำนักแล้วก็ออกเดินทางต่อไปอีกหลายประเทศจนกระทั่งในราวปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นมีนาคมปี 1689 เขาก็เดินทางมาถึงกรุงมอสโกและเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาที่นั่น ไม่มีเอกสารบันทึกสาเหตุการตายของเขา แต่มีการเล่ากันปากต่อปากว่า ตาแวนิเยเสียชีวิตเนื่องจากถูกสุนัขป่าทั้งฝูงรุมฉีกทึงร่างออกเป็นสองท่อน ก่อนที่จะสวาปามเนื้อมนุษย์เข้าไปพ่อค้าอัญมณีชื่อก้องยุโรปถึงแก่มรณกรรมในวัย 84 ปี เชื่อกันว่านี่คือผลของการที่เขาสั่งหั่นก้อนแร่เพชรอาถรรพ์ออกเป็นสองชิ้น จึงต้องถูกฝูงสุนัขที่หิวโหยฉีกร่างในลักษณะเดียวกัน สำหรับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นั้น พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ถึง 72 ปีกับอีก 100 วัน ซึ่งตลอดรัชสมัยของพระองค์เน้นหนักไปที่การวางรากฐานของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามที่พระคาร์ดินัลมาซาแรงผู้เป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีของพระองค์ได้กรุยทางเอาไว้ให้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตการปกครองในระบอบนี้จึงเป็นไปเพื่อดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางและขจัดอำนาจของระบอบศักดินาที่เป็นต้นเหตุของการก่อกบฏของบรรดาขุนนางออกไป การปกครองในระบอบนี้คงอยู่จนถึงสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส และเนื่องจากการรวบอำนาจให้มีเพียงกษัตริย์เท่านั้นที่ถืออำนาจเบ็ดเสร็จ จึงทำให้มีการดำเนินนโยบายประกาศกฎดำที่อนุญาตให้มีทาสในดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศสได้ผู้ที่นิยมชมชอบพระองค์มองว่านี่คือสนธิสัญญาทาสที่ทำให้มีการค้าทาสอย่างถูกกฎหมายและลดการทารุณกรรม เนื่องจากจะอนุญาตให้ทาสมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของตนและมีการเกษียณอายุได้ ซึ่งต่างกับในอดีตก่อนที่จะมีกฎดำทาสไม่สามารถมีสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ตนได้มา เพราะทุกอย่างย่อมตกเป็นของนายทาสและมีเพียงความตายเท่านั้นที่ทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความเป็นทาส ดูเหมือนว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 จะเป็นที่รักและเคารพของบรรดาประชาชนชาวฝรั่งเศส แต่การที่พระองค์ทำสงครามขยายดินแดนอย่างไม่หยุดหย่อน จึงทำให้รัฐที่อยู่ในภาวะสงครามตลอดเวลา เกิดการขาดดุลงบประมาณ และต้องเก็บเอาภาษีอากรจากชาวไร่ชาวนาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงการที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เปลี่ยนพวกชนชั้นสูง และขุนนางในระบบบริหาร ให้กลายเป็นเพียงข้าราชบริพารธรรมดา อีกทั้งพระองค์ยังเข้าพวกกับบรรดาผู้ดีใหม่ที่สามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้แม้จะไม่มีอำนาจทางการเมือง ทั้งหมดนี้เป็นเหตุที่ผลักดันให้เกิดความไม่มั่นคงในเสถียรภาพทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมในเวลาต่อมา และมันได้กลายเป็นชนวนที่นำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศสในที่สุด ร่ำลือกันว่าในสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 มีขุนนางที่ชื่อว่านิโคลาฟูเก้ผู้เป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์เคยได้หยิบยืมหนึ่งในเพชรที่เจียระไนมาจากก้อนแร่เพชรดิบของตะแวนิเยจากพระองค์ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เพชรเฟรนช์บลูซึ่งไม่น่าจะมีอาถรรพ์อะไร แต่ปรากฏว่าไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกลดฐานะลงเนื่องจากไม่เป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์อีกต่อไป ในตอนแรกทรงรับสั่งแต่เพียงให้เนรเทศออกนอกฝรั่งเศส แต่ไม่ทันไรก็เปลี่ยนพระทัยสั่งให้จำคุกนิโคลาชั่วชีวิต จึงเชื่อว่าชายในหน้ากากเหล็กหรือ The Man in the Iron Mask ก็คือเขานั่นเอง แต่ก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอว่าแท้จริงแล้วบุรุษที่ถูกจองจำเบื้องหลังหน้ากากเหล็กคือใครกันแน่ พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เสด็จสวรรคตกระทันหันด้วยโรคเนื้อเน่า ส่วนบุตรโดยชอบธรรมด้วยกฎหมาย ในการที่จะสืบราชบัลลังก์ของพระองค์ ก็ล้วนแล้วแต่เสียชีวิตในวัยเยาว์แทบทั้งสิ้น ยกเว้นเจ้าชายหลุยส์โดแฟงแห่งฝรั่งเศส หรือที่เรียกกันว่าเลอกรองโดแฟง แต่แล้วเจ้าชายก็สิ้นไปเสียก่อนที่จะมีโอกาสเสวยราชสมบัติต่อจากพระบิดา จึงต้องยกราชบัลลังก์ให้กับผู้เป็นหลานทวด หรือหลุยส์ดยุคแห่งอองชู เป็นพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 และแม้ว่าพระองค์จะพยายามรักษาความยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสให้เหมือนในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ด้วยการทำสงครามเช่นไร มันก็ยิ่งทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินเท่านั้น ในภายหลังก็ทรงหันเหความสนใจไปที่เรื่องความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ทรงพบปะสนทนาสมาคมกับปัญญาชนชั้นสูงในสมัยนั้นเกือบทุกวัน แต่ความหลงใหลของพระองค์ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะทรงสนพระทัยในสตรีเพศ จนนำไปสู่การมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับสตรีชั้นสูงหลายคน แม้ว่าจะทรงมีสมเด็จพระราชินีแมรี เลชินสกาเป็นพระมเหสีอยู่แล้วก็ตาม พระองค์ยังมีสนมลับอยู่2คน คือมาดามเดอปองปาดัวและมาดามดูบารี พฤติกรรมของพระองค์เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ทั้งยังสร้างความขุ่นเคืองให้กับประชาชนที่จ่ายภาษี เพื่ออุดหนุนเงินคลังของประเทศที่แทบจะไม่เหลือ เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 เสด็จสวรรคตในปี 1765 ส่งผลให้เจ้าชายหลุยส์ อองกุสเดอฟรอง ผู้มีศักดินาเป็นพระราชนัดดาหรือหลาน ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ด้วยพระชนษาเพียง 19 ปี ภายใต้เสถียรภาพทางการเมืองและราชบัลลังก์ที่ย่ำแย่เต็มทน และความโกรธแค้นของประชาชน รวมทั้งขุนนางที่มีต่อระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็ใกล้ที่จะถึงจุดแตกหัก พระองค์จึงทรงพยายามทำการปฏิรูปฝรั่งเศสหลายประการ เช่น พยายามล้มเลิกการถือครองที่ดินสมัยฟิวดัล การกำจัดระบบจัดเก็บภาษีตามขนาดที่ดินที่ถือครอง และการแยกตัวออกจากอำนาจคริสตจักร แต่พระองค์กลับต้องล้มเหลว เนื่องจากขุนนางที่ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ทำการต่อต้านแผนการนี้จนสำเร็จ สถานการณ์ยิ่งย่ำแย่ลง เมื่อประชาชนมองว่า พระองค์และพระมเหสี คือพระนางมารีอังตัวเนตเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง พยายามที่จะต่อต้านการปกครองระบอบนี้อยู่ รวมไปถึงต่อต้านความเป็นอภิสิทธิชนของชนชั้นปกครองอีกด้วย เหตุการณ์การก่อจราจลที่กรุงปารีสเมื่อปีคริสตศักราช 1789 จึงส่งผลให้คุกบาสติลที่เป็นสัญลักษณ์ของการใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมของกษัตริย์ถูกทำลายลง กลายเป็นเหตุการณ์เริ่มต้นที่ทำให้มีการปฏิวัติฝรั่งเศสในช่วงต่อมา ในตอนนี้เพชร French Blue ตกไปอยู่ในความครอบครองของพระนางมารีอังตัวเนตแต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานภาพวาดหรือบันทึกใดๆว่าเพชรสีน้ำเงินเม็ดนั้นจะเป็นที่โปรดปรานไปมากกว่าแหวนเพชรรูปหัวใจสีน้ำเงินอันเป็นสมบัติที่ติดพระองค์มาตั้งแต่บ้านเกิดเมืองนอนกับสร้อยข้อมือเพชรที่มักใส่ประจำจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตร่ำลือกันว่าในตอนที่ต้องเสด็จหนีฝ่ายปฏิวัติพระนางหวาดกลัวและเครียดขมึงจนกระทั่งพระเกศาก็กลับขาวโพลนไปทางพระเศียรเมื่อการปฏิวัติฝรั่งเศสจบลงด้วยการนำพระราชวงศ์มาสำเร็จโทษด้วยเครื่องกิโยตีนที่ประดิษฐ์โดยอองตวนหลุยส์ซึ่งในทีแรกเรียกมันว่าลุยซงภายหลังเรียกว่ากิโยตีนตามนามสกุลของนายแพทย์โชเซฟิยัสกิโยแตงที่เสนอให้ใช้วิธีนี้ในการประหารชีวิตซึ่งในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสมีคนถูกประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยตีนไม่ต่ำกว่า 20,000 คนส่วนสมบัติพัสถานของบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่สิ้นไปบ้างก็ถูกขโมยออกมาจากพระราชวังไปขายรวมไปถึงเพชร French Blue เวลาผ่านไป 30 ปี หรือในราวปี 1812 ว่ากันว่าเพชรเม็ดนี้โผล่ขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง เมื่อดานิเอล เอเลียสันพ่อค้าชาวอังกฤษได้ครอบครองเพชรสีน้ำเงินที่มีลักษณะเหมือน French Blue ทุกกระเบียดนิ้ว แต่เขากลับเลือกที่จะไม่พูดถึงที่มาที่ไปของมัน ว่ากันว่าเขาเสนอขายเพชรดังกล่าวให้กับราชวงศ์อังกฤษ แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่าจะมีการซื้อขายเพชรกับพระเจ้าจอร์จที่ 4 ในเวลานั้นแต่อย่างใดแม้ว่าพระองค์จะทรงโปรดของหรูหราและอัญมณีเป็นอย่างมาก ถึงอย่างนั้นก็มีข่าวลือว่าพระองค์นั่นเองที่ครอบครองเพชร French Blue ถัดจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 แห่งฝรั่งเศส และภายหลังจากการสวรรคตอย่างกระทันหันของพระเจ้าจอร์จที่ 4 ทำให้เพชรเม็ดนี้ตกไปอยู่ในมือของเลดี้อลิซาเบธคอนนิงแฮมสนมคนสุดท้ายของพระองค์ที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยไปหลังจากงานพระศพ ซึ่งเธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่ามันไม่เคยอยู่ที่เธอเลยด้วยซ้ำเพราะแม้แต่อัญมณีมีค่าของพระเจ้าจอร์จที่ 4 ที่เคยได้รับพระราชทานมา ก็คืนให้กับพระราชวงศ์ไปแล้วทั้งหมด แล้วเพชร French Blue ที่ไม่เคยแม้แต่จะได้เห็นของจริง จะหลงเหลืออยู่ที่เธอได้อย่างไร กระทั่งปี 1830 นายธนาคารชาวอังกฤษ เฮนรี่ ฟิลิป โฮป ทำการซื้อเพชรสีน้ำเงินเอามาไว้ครอบครองกับตัว แม้จะไม่มีการระบุตัวผู้ขายอย่างแน่ชัด แต่หลายคนก็เชื่อว่าเอลิสันนั่นเองที่เป็นคนขายเพชร French Blue ให้กับเฮนรี่ โฮป เพราะหากตัดข่าวลือเรื่องการซื้อขายเพชรระหว่างเอลิสันกับราชวงศ์อังกฤษไป ก็เห็นจะเป็นคิวของนายธนาคารผู้มั่งคั่ง ที่ซื้อเพชรมาในราคาประมาณ 65,000 ถึง 90,000 เหรียญสหรัฐในตอนนั้น และในตอนนี้จากชื่อ French Blue ก็ได้เปลี่ยนมาเรียกเพชรสีน้ำเงินเม็ดนี้ว่าโฮปเส้นทางของเพชรโฮปไม่ได้หยุดแค่นั้น เมื่อเฮนรี่โฮปเชยชมความงามของเพชรอยู่ได้เพียง 9 ปีก็เสียชีวิต เพชรโฮปจึงตกทอดสู่เฮนรี่โทมัสโฮปซึ่งเขาก็เสียชีวิตต่อจากบิดาในระยะเวลาไม่นาน เพชรโฮปจึงตกเป็นสมบัติของตระกูลจากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งอยู่ในมือของลอร์ดฟรานซิสโฮปที่แต่งงานกับนักร้องชาวอเมริกันนามว่าเมโยเอในปี 1894 และเธอก็โปรดปรานเพชรโฮปเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไม่ว่าออกงานสังคมกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง โยเอก็มักหยิบเอาเพชรโฮปมาประดับคอเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ชีวิตครอบครัวของลอร์ดฟรานซิสโฮปและเมโยเอกลับไม่ได้ราบรื่นตามแบบฉบับที่ใครๆคิด เพราะว่าในเวลาเพียงไม่นาน เขาก็ล้มละลายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว จนต้องหย่าขาดกับภรรยาเมื่อปี 1901 เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น เขาจึงตัดสินใจขายเพชรโฮปให้กับอดอล์ฟวิลผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยซื้อทรัพย์สินของตระกูลโฮปแต่วิลก็ได้ยินเรื่องอาถรรพ์ของเพชรเม็ดนี้มามากพอ จึงไม่คิดที่จะครอบครองมัน และรีบขายออกไปให้เร็วที่สุด และผู้ซื้อเพชรต่อจากวิลก็คือไซมอนแฟรงเคิลเจ้าของบริษัทอัญมณีขนาดใหญ่ ไม่นานเพชรโฮปก็สำแดงอาถรรพ์อีกครั้ง เมื่อธุรกิจของแฟรงเคิลประสบปัญหาทางการเงินจนถึงขั้นล้มละลาย และชื่อของไซมอนแฟรงเคิลก็หายออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์สังคมชั้นสูงนับตั้งแต่นั้นมา เพชรโฮปถูกนำมาขายทอดตลาดพร้อมกับทรัพย์สินสมบัติของเจ้าของเก่า ด้วยความงามที่ไร้ที่ติของมัน จึงไปสะดุดตาของชาร์ค คอลลอตซึ่งเขาก็กระทำอัตนิวิบากกรรมฆ่าตัวตาย หลังจากที่เป็นเจ้าของเพียงไม่นาน เพชรโฮปจึงต้องเปลี่ยนมือผู้ครอบครองอีกครั้ง ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของหรืออาจเรียกว่าเป็นเหยื่อความอาถรรพ์ของมันรายต่อมา ก็คือเจ้าชายอีวาน คานิตอฟสกี้ ในตอนที่พระองค์ซื้อเพชรโฮปมา ก็ทรงมีสายสัมพันธ์กับดาราละครผู้เลื่องลือถึงความงาม ซึ่งก็คือโลรองลาดูเอ พระองค์จึงมอบเพชรเม็ดนี้ให้กับเธอด้วยความสนิทเสน่หา วันหนึ่ง เธอหยิบเอาเพชรโฮปขึ้นมาใส่ขึ้นแสดงละครเวที ที่เจ้าชายทรงทอดพระเนตรอยู่ด้วยที่โรงละคร แม้ในสายตาคนอื่น อาจมองว่าเพชรเม็ดนี้น่าครั่นคร้ามเพียงใด แต่ในสายตาของลาดูเอ มันคือเพชรที่สวยงามที่สุดที่เธอเคยสวมเป็นเครื่องประดับ และเมื่อเธอหลงไหลในความงามของเพชร ชีวิตเธอก็ดิ่งลงเหวแทบทันที เพราะคืนเดียวกันนั้นเอง จู่ๆ เจ้าชายก็ผุดลุกขึ้นพร้อมกับหันลำกล้องพระแสงปืนกระบอกเดียวกันกับที่พกติดพระองค์อยู่เป็นประจำ แล้วลั่นไกปลิดชีวิตหญิงคนรักอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย หลังจากโศกนาฏกรรมคืนนั้นเพียงแค่2 วัน เจ้าชายก็ถูกลอบปลงพระชนจากฝ่ายการเมืองตรงข้าม ซึ่งในเวลานี้บรรยากาศทางการเมืองเต็มไปด้วยกลิ่นไอของการปฏิวัติการปกครองคุกรุ่นอยู่ เป็นที่ทราบกันดีว่า ในท้ายที่สุดแล้วการปฏิวัติรัสเซียก็เกิดขึ้นและจบลงด้วยการปลงพระชนม์พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆอันเป็นการสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ของรัสเซียที่ราชวงศ์โรมานอฟปกครองมานานถึง304 ปี ชะตากรรมของเพชรโฮปจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไม่มีใครรู้แต่จู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาสำแดงเดชอีกครั้งในครั้งนี้มันอยู่ในมือของไซมอนมาโอชาริเดสพ่อค้าอัญมณีชาวกรีกที่มีจุดจบไม่สวยงามนักเมื่อเขาฆ่าตัวตายพร้อมกับภรรยาและบุตรรายละเอียดและเหตุจูงใจในการกระทำอัตนิวิบากกรรมยกครอบครัวยังเป็นสิ่งที่คลุมเครือมาจนถึงปัจจุบัน ล่วงเลยมาจนกระทั่งปี 1908 เพชรเม็ดนี้จึงตกเป็นของเซลิมฮาบิบเศรษฐีชาวตุรกีที่รวยจากอาชีพนายหน้าเขาซื้อมันมาและขายให้กับสุลต่านอับดุลฮามิดแห่งตุรกีสุลต่านซื้อเพชรโฮปไว้และมอบให้กับนางสนมไม่นานต่อมาทหารก็ทำการรัฐประหารการปกครองของสุลต่านซึ่งระหว่างที่ทำการรัฐประหารภายในวังนั้นเองที่กระสุนจากปืนของทหารพลาดไปถูกร่างของนางสนมคนดังกล่าวเธอเสียชีวิตทั้งที่บนคอสวมสร้อยเพชรโฮปอยู่ส่วนสุลต่านก็ถูกเนรเทศออกนอกประเทศและข้าราชบริพารคนสำคัญก็ถูกจับแขวนคอรวมไปถึงผู้ดูแลรักษาเพชรโฮปด้วย และหลังจากเหตุการณ์นั้นเพชรก็กลับมาอยู่ในมือของนายหน้าเซลิมฮาบิบเขาจึงนำเพชรไปฝากขายกับพ่อค้าชาวฝรั่งเศสที่มีธุรกิจอยู่ที่กรุงปารีสนามว่าซิมงโรซินัวแต่ไม่ทันจะได้รับเงินส่วนแบ่งจากการขายเพชรฮาบิบก็กลับประสบอุบัติเหตุรถยนต์ตกหน้าผาเสียชีวิตคาที่ทั้งครอบครัวซะก่อนซึ่งคนที่ถือครองเพชรโฮปต่อมาก็คือเจ้าของบริษัทจิวเวลรี่ชื่อดังปีแอร์คาติเยที่หลายคนรู้จักผลงานของเขาผ่านแบรนด์ที่มีชื่อว่ากาติเยหรือคาเทียกาติเยขายเพชรต่อให้กับไฮโซอเมริกันนามว่าเอเวอลีน วอลช์แมคลีนไปในปี 1910 เธอครอบครองเพชรโฮปจนกระทั่งมัจจุราชมาพรากชีวิตไปเมื่อปี 1947 แต่ใช่ว่าชีวิตเธอจะรอดพ้นอาถรรพ์ของมันไปเสียทีเดียวเมื่อเธอต้องสูญเสียลูกชายคนโตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี 1919 ด้วยอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้นและต่อมาสามีของเธอก็เกิดมีอาการวิกลจริตอย่างไม่ทราบสาเหตุและได้เสียชีวิตลงในปี 1941 ที่โรงพยาบาลจิตเวชซึ่งเธอก็ยังทำใจไม่ได้ต่อการสูญเสีย2ครั้งก่อนหน้าก็ต้องเสียลูกสาวและหลานสาวไปพร้อมกันในปี 1946 จากการใช้สารเสพติดบาร์บิทูเรตเกินขนาดและเพียงปีเดียวหลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตลงด้วยจิตใจที่บอบช้ำจากการสูญเสียผู้คนอันเป็นที่รัก การเดินทางของเพชรโฮปมาถึงมือผู้ครอบครองคนสุดท้าย นั่นก็คือแฮร์รี่วินสตัน ซึ่งวินสตันก็นำเอาเพชรไปจัดแสดง เพื่อหารายได้ในทางการกุศลอยู่หลายครั้ง กระทั่งปี 1958 เพชรโฮปก็มีที่พำนักสุดท้ายที่สถาบันสมิธโซเนียน กรุงวอชิงตันดีซี เนื่องจากแฮร์รี่วินสตันมอบไว้ให้เก็บรักษาในฐานะของขวัญของอเมริกันชนทั้งประเทศ และมันยังคงถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีอยู่ที่นั่นจวบจนปัจจุบัน ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรืออาถรรพ์กันแน่ เพราะผู้ที่นำส่งเพชรเม็ดนี้จากมือของวินสตันไปสู่สถาบันสมิธโซเนียน ก็ไม่วายตกกระไดพลอยโจร รับอาถรรพ์จากเพชรไปด้วย เจมส์ ทอดเสียขาข้างหนึ่งจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และไม่นานบ้านของเขาก็ไฟไหม้วอดทั้งหลัง ตำนานเพชรโฮปก็ยังส่งผลต่อวัฒนธรรมป๊อป อย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของ Heart of the Ocean หรือเพชรหัวใจมหาสมุทรที่ปรากฏเป็นส่วนประกอบของภาพยนตร์คลาสสิกตลอดกาลของเจมส์ คาเมรอน ซึ่งทางผู้กำกับก็ให้สัมภาษณ์ว่ารูปลักษณ์และเรื่องราวของเพชรโฮปคือแรงบันดาลใจให้สร้าง Heart of the Ocean ขึ้นมานั่นเอง